ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เหล่าศิษย์สำนักชวนเต้ากลายเป็นโกรธเกรี้ยว พวกเขาลอบสาปแช่งหวังหลินว่าหยิ่งยโสเกินไปแต่กลับไม่มีใครกล้าออกไปข้างหน้า ผู้อาวุโสโอหยางและอีกสองคนก็ขมวดคิ้วเช่นกัน มองไปยังหวังหลินด้วยท่าทีไม่เป็นมิตร หวังหลินเชิดหน้าและหัวเราะออกมา การกระทำของเขาตอนนี้เหมือนกับโจเผิงทำครั้งที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดพลางถามขึ้น สำนักชวนเต้าพวกเจ้าทั้งหมดต่างก็กลัวที่จะออกมาพร้อมกันเนี่ยนะศิษย์สำนักเหิงยั่วทั้งหมดกลายเป็นตื่นเต้นทันที พลันส่งเสียงเชียร์อย่างบ้าระห่ำ ขยะอย่างสำนักชวนเต้า ขี้กลัวเป็นกับเขาด้วยหรือ ความจองหองและหยิ่งยโสของพวกเจ้าไปไหนสละ ออกมาสิ พี่ใหญ่หวังหลินท่านหนังเหนียวยิ่งนัก ทั้งเตะทั้งต่อยสำนักชวนเต้าลงไปกองกับพื้น พี่ใหญ่พวกเจ้าไม่คู่ควร พี่สองพวกเจ้าก็ไม่คู่ควรอีกพวกเจ้ามีพี่สามไหม ทั้งหมดนั่นแหละออกมาพร้อมกัน หลิวเฟิ่งออกมาหาความตายสิ เหล่าศิษย์เหิงยั่วเริ่มหาเรื่องพาล และใบหน้าฮวงหลงกลายเป็นยิ้มกว้าง และยิ้มกว้างมากขึ้นจนเมื่อหนึ่งในศิษย์ชวนเต้า ทนอยู่เฉยไม่ได้และตะโกนกลับมา หวังหลิน เจ้าช่างจองหองนัก เป็นเจ้าที่อยากให้เราทำแบบนี้เองนะ เหล่าพี่น้องทั้งหลายออกไปเอาชนะมันด้วยกันทั้งหมดเถอะ ใช่แล้ว นี่เป็นคำขอของเขาเอง ไม่ใช่กฎซะหน่อย ผู้อาวุโสให้พวกเราออกไป ผู้อาวุโสหวังหลินคนนี้ช่างอวดดีนัก ให้พวกเราไป ศิษย์สำนักชวนเต้าถามขึ้นทีละคน ผู้อาวุโสโอหยางกัดฟันกอด เมื่อสำนักเหิงยั่วขอร้องมาแบบนี้ ก็ทำตามที่ต้องการเถอะ เข้าไป ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ศิษย์สามคนก็กระโดดไปบนลานประลองทันที ทันใดนั้น ในไม่ช้าก็มี เจ็ดถึงแปด คน อยู่บนลานประลองแล้ว มีศิษย์สตรีสองสามคนในหมู่พวกเขา ที่ตะโกนขึ้นเรียกทั้งหมด หยิบเอาสมบัติวิเศษของตัวเองออกมา ไปที่หวังหลิน หวังหลินไม่ได้คิดอะไรมาก เขาเปิดใช้งานวิชาแรงโน้มถ่วง สร้างมือยักษ์หลายข้างและกวาดเหล่าฝูงชนออกไปทั้งหมดทันใดนั้น คนจำนวนมากก็ลอยละล่องออกไป ทันทีจากนั้นเขาก็ถอยหลังสองสามก้าวและใช้แขนยักษ์จับไปที่เหล่าศิษย์ชวนเต้าที่บินเข้ามาและโยนออกไปไกลโพ้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นระงม ศิษย์ชวนเต้าต่างถูกโยนออกมาจากลานประลองทีละคน และเมื่อถึงพื้นก็ไม่อาจยืนอย่างมั่นคงได้ ยิ่งหวังหลินต่อสู้ก็ยิ่งชำนาญมากขึ้น การควบคุมวิชาเซียนแรงโน้มถ่วงของเขาขัดเกลามากขึ้นกว่าแต่ก่อนหลังจากนั้นไม่นานนักก็มีเพียงคนอยู่สามคน หนึ่งในนั้นคือหลิวเฟิ่ง หวังหลินหัวเราะออกมาและโยนระเบิดกลิ่นเหม็นชิ้นสุดท้ายออกไป ใบหน้าหลิวเฟิ่งเปลี่ยนไปทันที เขาไม่ระวังอีกสองสามคนต่อไปแล้วพลันตะโกนขึ้น พี่หวังขอความเมตตาเถิดข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว ขณะที่พูดไปด้วยก็ถอยหนีอย่างรวดเร็วไปด้วยและก้าวออกไปจากลานประลอง เขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจัวเผิงและหยางยี่ไปแล้ว ดังนั้นไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับเขาเอง สองคนสุดท้ายคือ ฉิวมู่และลีซาน ฉิวมู่เห็นท่าทางไม่ดี เขารีบยอมแพ้อย่างรวดเร็ว และออกจากลานประลองอย่างเก้เก้กังกัง ใบหน้าของหลีซานเต็มไปด้วยความทุกข์ใจ เขาตะโกนขึ้นหาหวังหลินเสียงดัง หวังหลิน มาสิใช้ระเบิดอันสุดท้ายนั้นกับข้า ด้วยความแข็งแกร่งของเขา โดยปกติจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ แต่เมื่อเขาอยู่บนลานประลอง จึงได้แกล้งตายทันที แม้ว่าเขาขึ้นมาประลองไม่กี่ครั้ง มันก็ช่วยประโยชน์ได้มากในอนาคต หลีซานวางแผนไว้อย่างดี ถ้าหากเขาโดนระเบิดขึ้นมาเหมือนพี่ใหญ่และพี่สอง เขาอาจจะเรียกความสงสารได้และพ่ายแพ้อย่างไม่เลวร้ายนัก หวังหลินยิ้มให้เขา จากนั้นเก็บระเบิดออกไป นี่เป็นของวิเศษ ดังนั้นมันจึงควรใช้อย่างระมัดระวัง เจ้าสามารถออกไปได้แล้วแหละ ด้วยวิชาเซียนแรงโน้มถ่วงของเขา สามารถจับหลีซานเหมือนลูกแก้วในกำมือและโยนออกไปนอกลานประลองอย่างง่ายๆ ผู้อาวุโสโอหยางและอีกสองคนต่างโกรธเคือง พวกเขาอยากจะกระทืบมันเป็นโพงให้ได้นับตั้งแต่ตอนนี้ ใบหน้าของฮวงหลงเต็มไปด้วยความปลื้มปิติยินดีพลางพูดขึ้น สหายโอหยาง ใครเป็นผู้ชนะระหว่างการประลองทั้งสองสำนักของพวกเรากันหนอ ผู้อาวุโสโอหยางเหยียดยิ้ม สำนักเหิงยั่วของพวกเจ้า เคราะห์ดีที่มีศิษย์เก่งกาจ ประลองนี้ถือว่าเจ้าชนะ แต่เรื่องที่ข้าพูดคราวก่อน เป็นความจริง บรรพบุรุษขั้นผลิดอกเหิงเหิงยั่วทั้งหมดตายไปแล้ว ของทั้งหมดที่เจ้าต้องการอยู่ในถุงนี้ ลาก่อน ด้วยคำพูดนี้เขาได้โบกแขนเสื้อพันถุงชิ้นหนึ่งลอยออกมาฮวงหลงจับถุงนั้นไว้อย่างครุ่นคิด ผู้อาวุโสโอหยางตะโกนขึ้นอีกคาและในไม่ช้าเมฆสีดำก็มาเยือนตำแหน่งเขา หวังหลินมองใกล้ๆและพบว่านั่นเป็นตะขาบหมื่นขา ผู้อาวุโสโอหยางก้าวหนึ่งครั้งและกระโดดขึ้นไปบนตะขาบตัวนั้นโดยไม่พูดอะไรเหล่าศิษย์ของสำนักชวนเต้าลอยไปบนตะขาบด้วยแววตาอับอายโกรธแค้นหลายอารมณ์ปะปนกันไป เมื่อเห็นคนอื่นๆต้องการจะออกไปสายตาของหวังหลินเบิกกว้างและตัดสินใจได้เขาตะโกนขึ้น เพื่อนฝูงสำนักชวนเต้าและผู้อาวุโสข้ามีเรื่องไร้เหตุผลจะขอร้องด้วยคำพูดนี้ร่างเขาทะยานไปข้างหน้าด้วยวิชาเซียนแรงโน้มถ่วง แล้วหยุดก่อนจะถึงตะขาบตัวนั้นผู้อาวุโสโอหยางไม่เปลี่ยนสีหน้าหากมันเป็นศิษย์คนอื่นของเหิงยั่วเขาคงไม่สร้างความรำคาญได้แต่นี่พลังของหวังหลินช่างน่าทึ่งดังนั้นจึงได้หักห้ามใจไว้พูดมา หวังหลินมองไปที่ตะขาบหมื่นขาและพูดอย่างซื่อตรง ข้าอยากจะขอพิษตะขาบสักเล็กน้อยข้าหวังว่าผู้อาวุโสโอหยางจะตกลงก่อนที่ผู้อาวุโสโอหยางจะพูดขึ้นเหล่าศิษย์ส่วนเต้าทั้งหมดกลายเป็นโกรธเคืองหนึ่งในนั้นตะโกนขึ้นหวังหลินอย่าพันให้พวกเราต้องห่างกันไกลหวังหลินตะขาบตัวนี้เป็นสัตว์วิญญาณขององครักษ์ของสำนักชวนเต้าของเราเจ้าคิดว่าจะขอยืมพิษเพียงแค่กล่าวขึ้นมาได้เช่นนั้นหรือเจ้ามันโอหังเกินไป ผู้อาวุโส คนผู้นี้หยาบคายกับสำนักชวนเต้าของเรามากเกินไป ข้าขอให้ผู้อาวุโสสั่งสอนเขาเสียหน่อย ผู้อาวุโสอีกทั้งสองคน ไม่อาจหยุดการเยาะเย้ยนี้ได้ผู้อาวุโสโอหยางจ้องไปที่หวังหลินแล้วยิ้มอย่างขุ่นเคืองเจ้าหนุ่มเจ้าไปซะเถอะข้าไม่อาจให้มันกับเจ้าได้ฮวงหลงและผู้อาวุโสคนอื่นๆของเหิงยั่วก้าวไปบนกระบี่เหินและบินไปถัดจากหวังหลินฮวงหลงพูดขึ้นน้ำเสียงแจ่มชัดสหายโอหยางสำนักชวนเต้าของเจ้าขี้เหนียวจริงๆแค่พิษตะขาบเท่านั้นไม่ได้จะเอาชีวิตของมันซะหน่อย ผู้อาวุโสโอหยางใบหน้ามืดมนเขามองรอบๆแล้วจ้องลงกับที่ฮวงหลงสหายฮวงหลงนำพิษไปเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เจ้าหนุ่มคนนี้กล้าหยิ่งยโสไม่เคารพสำนักชวนเต้าเกินไปฮวงหลงลังเลชั่วขณะเขาไม่ต้องการทำให้สำนักชวนเต้าลำบากใจมากเกินไป เพราะว่าข่าวที่พวกเขานำมาทำให้รู้สึกตกใจเกินพอแล้ว ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เมื่อนั้นสมดุลพลังของผู้ฝึกเซียนแคว้นเจ้าจะถึงการตลปัดหวังหลินลังเลเขาอยากได้พิษจากตะขาบตัวนี้จริงๆ จึงพูดกับผู้อาวุโสโอหยางขึ้น ผู้อาวุโสโอหยาง ข้าเพียงต้องการพิษตะขาบเล็กน้อย ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำให้มันบาดเจ็บ ถ้าท่านตกลง ข้าจะแลกเปลี่ยนกับของบางอย่างก็ได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ